สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ขอหอม EP ที่ 28 แล้วค่ะเฮ้วันนี้นะคะเทียนจะพาทุกคนไปพบกับน้ำหอมกลิ่น rose ค่ะ วันนี้แต่งตัวหวานๆมาเลยนะคะ จากแบรนด์นี่เลยค่ะ Papillon นะคะ วันนี้พามาดูถึง 2 กลิ่นด้วยกันนะคะ ซึ่งกลิ่นหนึ่งเป็นกลิ่นที่ขายดีมากจนแบบหมดสต็อกไปแล้ว แล้วก็กลับมา restock ใหม่นะคะ แล้วส่วนอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ เป็นกลิ่นที่มาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ มาดูกันว่าเป็นยังไงมา แล้วกลิ่นแรกที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือกลิ่นนี้เลยค่ะ Love Tender ค่ะ ตัวสติกเกอร์ตรงนี้ Love Tender นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำหอมกลิ่น rose ที่ได้ inspiration มาจาก Chanel Chance ชมพูสีชมพูตัวดังค่ะ เป็น Chance EDP นะคะ ขออนุญาตเรียกว่า Chance แล้วกันเนาะที่ไม่แน่ใจว่าตามภาษารากศัพท์จริงๆของทางเขาอ่านยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดมกันเลย ซึ่งเทียนได้ลองใช้ไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันว่า เฮ้ย มันยังไง มันเหมือนกันขนาดไหน มา จะบอกว่า Chance สีชมพูเนี่ยเป็นตัวที่ดังมากนะ แล้วก็แบบคนใช้เยอะได้กลิ่นบ่อยๆ มาก ตอนแรกที่ Tian แบบว่าได้มาเทียนก็คิดว่ามันแน่นอนตัวนี้นะ แต่ว่า เทียนก็เลยไปถามเขาย้ำอีกทีหนึ่งว่า confirm ว่า เอ้ย มาจากตัว Chanel Chance สีชมพูใช่ไหม เขาบอกว่าใช่เลยอะไรอย่างงี้ ดมแวบแรกนะ ให้แบบคนนึงแบบฉีด Chanel Chance สีชมพูกับตัวเนี้ย Love Tender ของ Papillon อะเดินมาเราจับไม่ได้เลยนะ คือแบบกลิ่นแบบเผินๆนะเหมือนกันมาก แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวตระกูล Chance เนี่ยเทนชอบตัวสีส้มกับสีเขียวทุกคน เพราะว่ามันจะมีความเป็นแบบเป็นสดชื่นมากกว่าอะไรเงี้ยเนาะ แต่ตัวสีชมพูก็ชอบนะ แล้วก็เคยใช้ด้วยนะคะ ตัวสีชมพูอะเทียนจะสัมผัสได้ถึงของ Chanel อะค่ะ มันจะมีความเป็น floral มีความเป็น floral นวลๆเนาะ มีความทั้งเป็น rose แล้วก็ดอกไม้ขาวเนาะ แล้วก็มีความแบบแอบ powdery นิดนึงเนาะ มันให้ความนวลๆกลมๆอ่ะ เออ แล้วรู้สึกว่าหวานหอม แล้วก็ติดทนค่อนข้างดีเลย แต่โดยส่วนตัวเทียนเทียนยังรู้สึกว่ามันหวานไปนิดสำหรับเราล่ะ จะไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบหวานมากขนาดนั้น ถึงแม้วันนี้เราจะแต่งตัวหวานตามคอนเซปต์ของตัวน้ำหอมก็ตามนะ <laughs> โอเค แต่ว่าเราพูดถึงตัวนี้ดีกว่านะคะ โน้ตของตัวนี้ก็คือเหมือน คือไปอ่านมาแล้วก็คือแทบจะเหมือนตัว Chanel Chance แบบว่าแบบเกือบ 100%เลยนะ ตัวโน้ตตัวนี้นะคะ มีเปิดมาด้วยเป็น Quince แล้วก็ Orange หรือเปล่า ไม่ใช่สิ <laughs> Quince แล้วก็ Grapefruit ค่ะทุกคน ตัว Middle Note จะเป็น Rose แล้วก็ Jasmine อย่างที่เทียนบอกนะคะ มันจะมีความเป็น Rose กับเป็นดอกไม้ขาว ดอกไม้ขาวในที่นี้ก็คือ Jasmine ค่ะ ส่วนตัว Base Note ก็จะเป็น White Musk นะคะ ซึ่งตัว Chanel ก็โน้ตประมาณนี้เหมือนกันนะคะ จากที่เทียนไปดูมาจากเว็บ Fragrantica ก็แบบนี้เลยนะคะ ถามว่ามันต่างกันไหมสำหรับเทียนนะ ลึกๆแล้วนิดหนึ่งนะ นิดหนึ่งก็คือตัวของ Chanel เนี่ยมันจะมีความ นวลมันจะมีความ floral มันจะมีความกลมของกลิ่น มีมวลประมาณหนึ่ง แต่ตัวของ Papillon เนี่ยมันจะมีความ fresh fresh หน่อย มันจะเป็น floral แล้วก็มีความเป็นแบบ fruity floral แล้วมี fresh นิดๆอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกคือกลิ่นเนี้ยมันจะบางเบากว่าโปร่งกว่าอาจจะไม่ได้เป็นมวลหมู่ดอกไม้แบบช่อใหญ่ขนาดนั้น อาจจะเป็นช่อที่เล็กลงมานิดนึง แล้วก็มีความโปร่งๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าถ้าคุณฉีดมันจับอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันเหมือนกันเลย ถ้าไม่ได้มานั่งแบบดมดีๆ หรือใช้ไปนานๆอ่ะทีนี้พอเราใช้ไปนานๆเป็นยังไง ใช้ไปนานๆเนี่ยกลิ่นก็จะยิ่งโปร่งขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ตอนเปิดอาทิตย์รู้สึกว่ามันจะมีความหวานมีความเป็น floral ใช่ไหมแต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะมีความโปร่งขึ้นเรื่อยๆ มันจะมีความแบบ ดมแบบสบายๆ คือถ้าใครที่ไม่ชอบ floral ที่หนักมากอะลองมาทาง Papillon ดูก็ได้นะคะ มันจะแบบค่อยๆโปร่งขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับความติดทนเนี่ยลาย Papillon อะ Tian มองว่าไม่ได้ติดทนแบบโอ้ขนาดนั้นแน่นอนตัวชาแนลติดทนมากกว่า ตัวนี้จะอยู่ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงมีการเติมบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่ากลิ่นนี้ฉีดไปก็มีคนชมด้วยนะว่าแบบเออหอมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาทายทายซิแบบทายซิอันนี้กลิ่นเหมือนอะไรเลยทำนองเนี้ย แต่ Tian นะชอบตอนที่กลิ่นมันแบบ อยู่ไปสักพักแล้วอะมันมีความแบบ มีความสดชื่นมากขึ้น มีความแบบโปร่งมากขึ้น แล้วก็แบบมันจะโปร่งๆอยู่ประมาณเนี้ยไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งแบบ อันตัวเนี้ย Tian อาจจะแบบตัวนี้ Tian อาจจะชอบกว่าหน่อย เพราะว่าเราอาจจะแบบไม่ได้แบบอินกับ floral ที่เป็นมวลใหญ่มากขนาดนั้นนะคะ ก็โอเคค่ะ เป็นกลิ่นแบบ ใช้ง่าย เป็น floral ที่ใช้ง่าย ไม่เวียนหัวจนเกินไป แต่ถ้าสมมติว่าใครที่ชอบความแบบความเป็นมวลของดอกไม้ ความกลม ความนวลของกลิ่น ความติด powdery นิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ไปทาง Chanel ได้ก็จะแตกต่างกัน แล้วก็ตัว Chanel ก็อาจจะติดทนมากกว่านะคะสำหรับใครที่ชอบแบบตัว Chanel Chance ไปดูมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบเอออยากได้ราคาที่มันน่ารัก แล้วก็แบบเออได้กลิ่นที่มันแบบมีความแบบ fresh fresh โปร่งๆกว่าหน่อยเนี่ย มาทางตัวนี้ก็ได้ค่ะ จะบอกว่าคุ้มมาก คุ้มราคามากนะคะ แล้วก็ขวดนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางแบรนด์ด้วยที่แบบว่าส่งมาให้พร้อมกับกลิ่นที่ Tian สั่งมานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกลิ่นต่อไปเลย ซึ่งกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่บอกเลยว่า Tian อะรอคอยค่ะทุกคน คือครั้งแรกที่ Tian ไปที่ Papillon เนี่ย ในคลิปที่แล้ว Tian เล่าให้ฟังว่า Tian ไปที่เคาน์เตอร์เขาใช่ไหมคะ Tian อะไปดมกลิ่นนี้แล้วชอบมาก จะซื้อกลิ่นนี้แต่ว่าหมด แล้วเขาก็บอก Tian ว่า เอ้ย เดี๋ยวมาเดือนหน้านะอะไรแบบนี้ใช่ไหม Tian ก็โอเคโอเค พอเดือนต่อมา Tian ก็ลองทักเขาไปเขาก็บอกว่ายังไม่มาเลย แล้วก็แบบ เออไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแล้วก็รอไปอะไรเงี้ย จนเมื่อไม่กี่วันนะคะเขาทักมาว่า ตัว Rose in the City มาแล้วนะครับโอ้ยแล้ว Tian รู้สึกว่าอุ้ยขอบคุณมากๆนะคะ ที่จำได้ว่า Tian อยากได้กลิ่นนี้แล้วแบบว่าเออยังแบบแชทมาบอกอะไรเงี้ยค่ะ Tian ก็เลยสั่งตัวนี้นะคะ แล้วก็ทางแบรนด์ก็น่ารักเหมือนเช่นเคยค่ะ ให้ตัวนี้ Tian มาด้วยขอบคุณมากๆนะคะ มาเรามาดูดีกว่าว่า rose ที่มันหอมจนมันขายหมด มันหอมขนาดไหนนะคะนี่นั่นเองนะคะ Rose in the City ค่ะ นี่เลยมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เทียนอะรอคอยนะคะ <laughs> ตัวนี้ได้inspiration มาจากตัวหลุยส์วิตตองตัวนี้นั่นเองค่ะ ต้องบอกตามตรงว่าเทียนยังไม่เคยดมตัวหลุยส์วิตตองนะคะ แต่ว่าเทียน ก็อาจจะเคยได้กลิ่น rose ประมาณนี้จากแบรนด์ไหนสักแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบบเป็น counter brand อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่านึกไม่ออกจริงๆ เป็นกลิ่น rose ที่แบบมีความคุ้นเคยอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดมไปพร้อมๆกันเทียนได้ใช้มาสักพักหนึ่งแหละ กลิ่น rose กลิ่นนี้เป็นกลิ่น rose ที่แบบสมชื่อนะ มันคือแบบ rose ที่แบบอยู่ในเมืองอะอยู่แบบมีความหรูหราทันสมัยเนาะ แต่ไม่ใช่ rose ที่แบบรุนแรงนะคะ แต่เป็นหรูๆอาจจะด้วยกลิ่นตัว base note นะคะตัวโน้ตเนี่ยเทียนไปเปิดดูกับตัวหลุยส์วิตตองก็เหมือนกันค่ะ เหมือนแบบแทบจะเหมือนกันหมดเลยอะไรเงี้ย ก็คือตัวเปิดจะเป็นตัว peach เป็น green note นะคะ แล้วก็มี blackcurrant มี pepper นะคะ ส่วนตัว middle note เนี่ยก็จะเป็นตัวสำคัญหัวใจหลักของเขาก็จะเป็น May rose Turkish rose อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพวก violet leaf ด้วยนะคะ ส่วน base note เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้กลิ่นเนี้ยดู เทียนมองว่าทำให้กลิ่นนี้ดูมีฐานที่มั่นคง มีฐานที่แบบมีความแพงอะไม่ว่าจะเป็นพวก white musk orris root ที่จะให้ความเป็นแป้งๆใช่ไหมแล้วก็มีซีด้าค่ะมีตัวไม้รองท้าย ซึ่งกลิ่นนี้เทียนมองว่ามันให้แบบ ให้ มันให้กับไปงานก็ได้อะหรือว่ามันไปทำงานเป็น working woman ก็ฉีดได้ ความเป็นกุหลาบเทียนมองว่าได้ทั้งแนวแบบกุหลาบชมพูเข้มๆกับแบบกุหลาบแดง แต่ก็ไม่แดงดำนะ เป็นแดงกับชมพูเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ถ้าตัวนี้มันจะเป็น feel แบบกุหลาบแบบชมพูอ่อนแบบน่ารักน่ารักแบบใช้งานง่ายๆสบายๆใช้ที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ถ้าคุณจะขยับไปแบบออกงานหรือแบบเป็นกุหลาบที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันทำงานเนี่ยก็ต้องตัวนี้ ถามว่ากลิ่นเนี้ยเทียนยังมองว่าพอผ่านไปเรื่อยๆนะ ตอนแรกมันจะมีความแบบพีชพีชหน่อย มันจะมีความแบบเป็นแบบเปรี้ยวๆนิดนึงใช่ไหมแต่พอผ่านไปสักพักอะกลิ่นมันดูเป็นกุหลาบแบบกุหลาบหรูๆกุหลาบไม้ๆกุหลาบแบบรองท้ายด้วยแบบมีความเป็นกลิ่นไม้กลิ่นอะไรกลิ่นไม้กลิ่นorris root กลิ่นแป้งอะไรเงี้ย ทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผู้ชายก็ใช้ได้นะถ้าอยากจะใช้กลิ่นกุหลาบสักกลิ่นนะคะ คือเวลาใช้กุหลาบมันก็จะติดไปทางผู้หญิงอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสมมติว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นนี้มันจะออกไปทางแบบผู้หญิงผู้หญิงแต่กลิ่นนี้มันยังแบบเอ้ย ใช้ได้หญิงได้อยู่นะในความรู้สึกเทียนนะ ผู้ชายใช้ไม่น่าเกลียดเลยดูแบบดูมีเสน่ห์ดีในความรู้สึกเทียนนะคะ แล้วก็กลิ่นนี้สำหรับความติดทนอะเทียนก็ว่าให้ประมาณเท่ากับตัวเมื่อกี้นะคะ ประมาณ 5 ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงประมาณนี้ก็มีเติมบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าโดยรวมเทียนว่ากลิ่นนี้อาจจะติดทนกว่านิดนึง เพราะว่ากลิ่นรองท้ายเขาค่อนข้างแบบมาแน่นอยู่มาดี แต่ว่าโดยรวมแล้วทั้ง2ตัวเป็นกุหลาบที่แบบไม่ได้เป็นกุหลาบทึบ ไม่ได้เป็นกุหลาบดำขนาดนั้น มันเป็นกุหลาบแบบ ใช้งานง่าย เพียงแต่ว่าตัวนี้จะหรูกว่า ตัวนี้จะใสกว่า แล้วแต่คนชอบ ถ้าใครแบบว่า ชอบความใสความใช้ง่ายก็ไปทางนี้นะคะ ส่วนถ้าใครชอบความหรูหราแบบแต่งตัวแบบ smart smart ทำงานแบบ เปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบไปออกงานแบบเงี้ยก็ตัวนี้นะคะ จริงๆอ่ะใช้ในชีวิตประจำวันทั้ง2ตัวเลยค่ะ ถ้าคุณชอบเนาะแล้วก็ลืมบอกราคาไปค่ะ ราคาตัวนี้ 399 และราคาตัวนี้ 499 บาทนะคะ ก็ถือว่าถ้าเทียบกับตัวต้นฉบับเนี่ยโอ้โห ค่อนข้างคุ้มมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะ ตอนนี้เหมือนเขามีให้ดมที่ทั้งที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วด้วยนะคะที่ไม่แน่ใจว่าที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น G เนี่ยเขามีให้ดมทุกกลิ่นไหมสำหรับ Papillon นะ ก็เดี๋ยวลองสอบถามทางเพจแล้วก็ลองไปดูนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำหอมกลิ่น rose นะ เทียนแนะนำเลย 2 ตัวนี้นะ จาก Papillon อ่ะดีจริงๆ หอมจริงๆนะคะ ก็เทียนไหนมีแบบว่าเล็งๆของ Papillon อยู่อีกนะ ที่เขาเพิ่งออกมาไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอะไรนะกลิ่น saffron Black Saffron ของ Byredo ซึ่งเทียนชอบมากไปดมมาหลายทีแล้วแบบ Byredo กลิ่นนี้คือหอมมากๆแบบ แบบดีใจมากที่เขาทำ inspire กลิ่นนี้ถ้ามีโอกาสเทียนจะซื้อมา รีวิวให้ทุกคนได้ฟังแน่นอน แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งที่เพิ่งออกมาที่เทียนเห็นนะ Wood on the Beach อะไรสักอย่างกลิ่นนี้ยังไม่เคยดมนะ แต่ว่าชื่อนี้น่าสนใจมากๆ รู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นนี้ต้องแบบ ต้องถูกจริตเราแน่ๆ เดี๋ยวเทียนจะไปดมแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเอามารีวิวทุกคนได้ฟังแน่นอนนะคะสำหรับ 2 กลิ่นนี้นะ Rose in the City นะคะกับ Love Tender นะคะ รับประกัน ไม่ผิดหวังนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเทียนจะเอาน้ำหอม Papillon ตัวไหนมารีวิวอีก หรือว่าเทียนจะเอาน้ำหอมตัวไหนมารีวิวอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ